โอเคสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ build ที่ผมเอามาให้ดูกันนะครับ ก็คือ Gemling Legionnaire Summon นะครับผมก็เป็น Gemling Legionnaire ที่เล่น minion นะครับ โดย minion ที่เราใช้เนี่ยเป็น minion sniper นะครับผมก็ test มาเรียบร้อยแล้วครับผมผลก็เป็นประมาณนี้ตามที่เห็นนะครับเหมือนเดิมครับเราจะ test กับบอสในดัน Chaos ให้ดูนะ เพราะว่า build ที่ผม build แต่ละ build เนี่ยที่ทุกคนได้ดูเนี่ยไม่ไม่มี build ไหนราคาถึง DY เลยนะครับหรือหรือถ้าถึงก็อาจจะ DY พอดีรวมๆแล้วทั้งตัวครับคือแต่แต่ไม่ไม่ไม่ถึงสองแน่ๆแต่ส่วนใหญ่จะไม่ถึง DY ด้วยครับ ซึ่งถ้าไม่ถึง DY แล้วก็ได้แบบประมาณนี้แบบสามารถตี Trial of Chaos ได้ผมว่าโอเคแล้วนะ หมายถึงตีถึงตัว Trial Master นะครับผม อ่ะก็จะเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ แล้วก็เป็นการลง Trial Master ครั้งแรกของตัวนี้ของผมด้วย มันก็เลยบ่นนานหน่อยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราลงครั้งแรกแบบตัวละครตัวใหม่นะ แล้วเรายังไม่เคยลง Trial Master มันจะ พูดแบบแนะนำอะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งวิธีการเล่นนะครับ ก็ skill ที่ใช้เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า แบบนะครับ เดี๋ยวผมมาอธิบายตอนเป็น skill tree ว่าแต่ละอันทำอะไรได้ แต่ว่าเวลาใช้ skill ไปเนี่ยก็เราจะใช้หลักๆอยู่ประมาณแค่ สี่ อย่างนะครับ จริงๆอาจจะ สาม อย่างด้วยอย่างอย่างที่ ไอ้ skill ที่สองเนี่ยตรงกลางเนี่ยกับ skill สุดท้ายอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับผม คือมันมีโอกาสใช้ได้ แต่ว่า mana เราเนี่ยมันก็น้อยนะครับผม เราจะต้องปั๊ม mana ไปด้วยแล้วก็ใช้ไปด้วย แต่ส่วนใหญ่มันใช้แค่ชุดเดียวครับ มันก็จบแล้วเพราะว่าก็อย่างที่เห็นนะครับ ถ้าบอสเลือดล้านเดียวคือแทบจะไม่ใช้ครบ skill ด้วยซ้ำแบบไม่ใช่ครบทุก skill อ่ะก็ตายแล้ว หรือว่าอย่างตัวเนี่ยไอ Trial of Chaos เนี่ย build ได้ build ที่แบบไม่ถึงหนึ่ง DY แต่ละ build ของผม แต่ว่าสามารถฆ่า Trial of Chaos ได้เนี่ยผมก็ว่าโอเคแล้วนะด้วยความเร็วประมาณนี้นะครับผมเนี่ยตามที่เห็นเลยนะครับ ก็ค่อนข้างแรงใช้ได้จริงๆแม่งดันได้มากกว่านี้นะ คือสายเนี่ยตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมมองไว้ว่ามันน่าจะดันได้มากกว่านี้อีกประมาณ ห้า เท่าอะครับแต่ว่าไอ้ห้าเท่าที่ว่านั่นคือต้องใช้น่าจะเกิน สิบ ยี่สิบ DY ครับ ซึ่งใครจะเอาไปดันต่อเนี่ยก็ว่ากันนะครับ แต่ว่าผมทำให้ดูแค่นี้แหละอ่ะตอนที่เคลียร์มอนแบบธรรมดานะครับ พยายามนะครับถ้าเป็นไปได้นะ มันมีปัญหาอยู่ปัญหาหนึ่งครับ ก็คือ minion เราเนี่ยมันค่อนข้างจะตัวอ้วนบางตัว แต่ไอ้ไอ้ตัวนี้ถือว่าผอมแล้วนะ แต่บางตัวอ้วนอ้วนกว่านี้ก็คือหนักเลย คือถ้ามันอ้วนมากๆเนี่ยมันเดินติดประตูครับ คือแบบพยายามอย่าเลือกด่านที่มันแคบๆด่านแบบเป็นช่องๆเป็นบล็อกๆอะครับ เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หรือบางทีแบบมีเสาเยอะอะไรเงี้ย เออก็ก็ไม่ค่อยจะดีนะครับ เนี่ยอย่างด่านที่ผมเล่นอยู่เนี่ย อันนี้ไม่แนะนำนะครับ คือถ้าใครจำชื่อได้ว่าด่านเนี่ยมันไปไหน พยายามอย่าเลือกมานะ เพราะบางทีถ้าเออเราไม่ได้เล่นตัวเนี้ย คุณคุณถ้าคุณเล่น minion คุณน่าจะนึกออก ถ้าเราไม่กดให้มันเดินนำไปก่อนอะอ่าแล้วแบบมันมันลอดช่องไม่พอดี คือมันจะติดกันเลยนะครับ โดยเฉพาะแบบพวกตัวหมาหรือบุ้ยอะไรเงี้ยที่มันตัวอ้วนจริงๆอันนั้นคือติดค่อนข้างง่ายนะครับผม แต่ว่าอันนี้มันค่อนข้างผอมเลยเดินผ่านไปได้ง่าย แต่ว่าถึงเรากดให้มันเดินนำไปก่อนนะผมมองว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราควรจะต้องมาทำอย่างนั้น เพราะว่าการที่เรากดให้มันเดินนำไปก่อนนะครับ มันจะไม่ตีตัวไหนเลย มันจะมันจะเดินก่อนถูกปะเราต้องกดเจอข้างหน้าถึงค่อยตี ซึ่งถ้ามันไปบล็อกอัดอยู่ตรงประตูอะต่อให้คุณกดตีไปอะทุกตัวก็ตีไม่ได้เว้ย มันจะตีได้แค่ตัวที่อยู่ข้างหน้าประตู ตัวหลังมันจะตีไม่ได้ ซึ่งมันทำให้ตรงนั้นอะช้าครับ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเป็นไปได้ก็พยายามอย่าเล่นด่านแคบๆนะ แต่เรื่องเคลียร์มันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรอย่างที่คุณเห็นนะครับ คือมันก็เคลียร์ได้เคลียร์สบายถ้ามันมาเล่นมาถึงจุดจุดนี้นะครับผม damage มันก็ อ่าประมาณนึง เดี๋ยวผมจะสอนใส่สลับ support gem สำหรับเคลียร์กับฆ่าบอสด้วยนะครับ สอนนะครับ อันนี้ก็เป็น Ascendancy ของ Gemling Legionnaire นะครับ ในช่วงแรกเนี่ยที่ผมได้มา สอง แต้มเนี่ยผมอัพอันนี้นะ เพราะว่าผมอยากจะใส่ gem ได้แบบว่าหลาย ๆ แบบโดยที่ stat เราไม่ต้องถึงครับ คือการอัพอันเนี้ยมันจะทำให้แบบว่าไม่ว่าเราจะใส่ gem อะไรเข้าไปก็ตามหมายถึง support gem นะครับ คือมันจะทำให้แบบว่าปกติแล้ว gem มันจะมี สาม สีใช่ไหมสีเขียวก็จะอิงจาก Dex สีฟ้าก็จะเป็น Int แล้วก็สีแดง Strength แต่คือถ้าสมมุติว่าคุณมีค่า stat เดียวอย่างเช่น ถ้าคุณมี Dex อะเอามันจะนับอันที่สูงที่สุดของคุณอะคุณมีอะไรก็ตามที่สูงที่สุดอะไอ้ support gem ทุกอันอะมันจะอิงจากอันนั้นเว้ยเป็นจำนวนก็เอาง่ายๆก็คือสมมุติคุณมี strength ร้อยหนึ่งแล้วมีอย่างอื่นศูนย์นะคุณใส่ gem ได้ทุกสีเลยเว้ยแล้วใส่ได้ค่าเท่ากับ strength ร้อยหนึ่งด้วยเออคุณก็ใส่ได้ห้าสิบเม็ดอะไรเงี้ยไม่ว่าจะสีอะไรก็ตามซึ่งนั่นแหละครั้งแรกที่ผมได้มา สอง แต้มอ่ะผมก็อัพอันนี้ไปนะครับผมซึ่งเอาจริงๆผมมีแนะนำนะถ้าใครไม่อยากได้อันแบบเนี้ยจะอัพอันนี้ก็ได้นะเพิ่ม quality skill สิบเนี่ยไอที่ได้มา สอง แต้มตอนแรกอัพฝั่งนี้ก็ได้เก่งเหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วตอนจบคือผมอัพแบบนี้ครับนี่ก็คือบวก level skill หนึ่งแล้วก็ตัวคูณ stat คูณโบนัสเนาะถามว่าทำไมเลือกตัวคูณโบนัสเพราะว่าก็เล่น minion ใช่ไหมไม่ต้องใช้โบนัสคือผมไม่ได้อยากได้เอออันนี้ที่แบบใส่ support gem ซ้ำแต่ว่าอันเนี้ยดีนะถ้าใครอันเนี้ยทำให้เราใส่ support gem ซ้ำได้ครับแต่ว่าต้องใส่คนละ skill กันนะคือมันใส่ซ้ำใน skill เดียวกันได้แหละแต่เหมือนมันจะไม่ทำงานครับถ้าสมมุติว่าเราเราทำอย่างนั้นนะครับก็นั่นแหละถ้าสมมุติว่าใครเล่น minion หลายตัวแล้วแบบ minion มันบังเอิญใช้ skill support gem เดียวกันเนี่ยคุณก็ลอกมาได้เลยแบบเหมือนเป็น สอง ชุดอะแบบตัว damage ประเภทเดียวกัน physical เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าผมมันไม่ได้ทำอย่างนั้นไงคือผมเล่นแค่ตัว sniper ผมก็เลยต้องมาอัพฝั่งนี้นะครับอ่ะแล้วถ้าไม่อัพฝั่งเนี้ยไม่อยากได้คูณ stat ได้อะไรได้นี่เอาอันนี้ได้ครับบวก maximum resistance นะครับก็ทำ resistance สูงๆก็ได้ maximum เพิ่มนะครับแต่ว่าที่ผมใช้เป็นแบบนี้ก็เอาไปปรับใช้ดูแล้วกันคือตัวมัน Gemling มันแบบมันมีความหลากหลายเยอะครับมันแบบว่ามันมันเปลี่ยนได้ผมว่ามันเปลี่ยนได้เยอะมากเลยนะไม่ว่ามันจะเล่นสายอะไรก็ตามเพราะว่าอะไรมันก็ดูใช้ได้หมดอะครับไอ้ฝั่งเนี้ยเข้าใจง่ายครับไม่ต้องไปคิดมากก็คือบวก quality skill เหมือนกับที่คุณบวกไปปกตินั่นแหละส่วนตรงนี้ก็บวก level skill ทุก skill หนึ่งแค่นั้นเองครับอันนี้ก็เป็น double stack นะอ่าคือ stack เรามันไม่ได้ขึ้นคูณ สอง เป็นตัวเลขให้เราเห็นนะแต่ว่าโบนัสที่แบบได้รับ mana ได้รับเลือดอะไรเงี้ยจาก strength จาก Int เงี้ยหรือว่าได้รับตีแม่นนะครับจาก Dex อย่างเงี้ยมันก็จะคูณ สอง เข้าไปนะครับอันนี้ก็ตามที่บอกเนาะก็ทำให้เราใส่ gem ได้โดยที่แบบอิง stack สูงสุดนะนะครับ Ascendancy ก็มีแค่นี้ครับไม่มีอะไรการอัพ minion นะครับเราเป็น Gemling Legionnaire นะเลยเราต้องเลื้อยปึ๊บขึ้นมานี่นะครับผมพอเราอัพเนี่ยขึ้นมาถึงตรงเนี้ยอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่าผมไม่แนะนำให้เล่น minion ตอนต้นเกมนะเพราะว่ากว่าเราจะเลื้อยเนี่ยตอนต้นเกมเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาอย่างเงี้ยจนถึงนี่ได้อะมันไม่นี่มากมันนานมากนะครับผมกว่าเราจะมาได้ถึงตรงเนี้ยแล้วต่อให้เรามาถึงตรงเนี้ยหรือกระทั่งจนถึงตรงเนี้ย minion มันก็ไม่เก่งพอสำหรับ timing นั้นนะที่เราอยู่ใน act นั้นเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าคุณจะเล่นอันเนี้ยผมว่าเริ่มตอนเวลห้าสิบก็ไม่สายนะสี่สิบ ห้าสิบก็ยังได้นะค่อยเริ่มก็ได้ไอ้แบบเนี้ยเออแล้วถามว่าตอนแรกเล่นอะไรอ่าเล่นอันที่คุณถนัดเลยอันไหนอยู่ใกล้คุณเล่นอันนั้นเนี่ยเนี่ยคุณถนัด crossbow ใช่ป่ะสมมติคุณเคยเล่นมาแล้วอ่ะเนี่ยคุณจะลงมาเล่น crossbow ปกติของมันก็ได้ หรือคุณบอกว่าเออคุณถนัดไทไททันเงี้ยคุณคุณเล่นโทเทมมาก่อนอันเนี่ยคุณจะเลื้อยมาข้างๆนี้ก็ได้เอาโทเทมหรือคุณบอกว่าอ่ะคุณเล่นธนูมาก่อนอ่ะคุณเล่นธนูเป็นเนี่ยคุณจะเลื้อยมาเอาธนูก็ได้เนี่ยผมแนะนำสองฝั่งเนี้ยก็คือ ธนูแล้วก็ crossbow ของตัวมันเองแล้วก็ของ Warrior เนี่ยคุณจะเล่นอะไรก่อนก็ได้เว้ยเพื่อผ่านไปเวลห้าสิบคุณถนัดอันไหนคุณเลือกอันนั้นอะแล้วแต่เลยได้สามอันที่มันอยู่ใกล้ๆนะครับถ้าจะเล่น minion ตั้งแต่แรกเลยเนี่ยคือมันอยู่ไกลมากเห็นไหมมันผมลองแล้วมันไม่ work คือมันไม่ทันอะมันไม่เก่งพอใน timing นั้นผมแนะนำว่าไปเริ่มเล่นตอนเวลห้าสิบก็ได้โอเคไหมห้าสิบสี่สิบพอเราจะเล่นมันใช่ไหมเราสมมุติว่าเราเล่นถึงเวลห้าสิบแล้วเราก็อัพขึ้นมานะครับนี่เรียงตามนี้ปึ๊บอันนี้คือทางที่ไวที่สุดละ อ่ะเส้นนี้นะครับไวที่สุดแล้วขึ้นมาปุ๊บถึงตรงนี้แล้วก็เราเราก็เอาอันนี้เลยครับสักสองอันเอา damage นะครับแล้วก็ขึ้นมานี่ปุ๊บเสร็จเราจะอัพวงเนี้ยเราจะอัพนิดเดียวนะเราจะยังไม่อัพอย่างนี้นะครับช่วงแรกคือเราอัพแค่ตรงเนี้ยที่ผมชี้เนี่ยได้ตีเร็วนะครับแล้วก็ cast เร็วได้ตีเร็วนะครับแต่เราเล่นตัว sniper เราใช้แค่ตีเร็วอยู่แล้วล่ะ cast เร็วก็ไม่มีผลนะครับเพราะเราไม่ได้เล่นตัวไลเวใช่ไหมถ้าเราไม่ได้เล่นนะครับซึ่งเราสามารถผสม Storm Mage ไปได้นะเพราะว่า Storm Mage เนี่ยทำให้ศัตรูติดช็อคแล้วก็จะได้ damage มากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า build ผมมันยังไม่สุดเลยยังไม่ได้ผสมเพราะว่าถ้าผสมเดี๋ยว sniper มันน้อยไปนะครับถ้าใครจะเอาไปพัฒนา build ต่อนะผมบอกเลยว่า damage มันขึ้นได้เยอะนะครับอย่างที่พูดไปในต้นคลิปนะครับผมก็นะครับพอเราอัพตรงนี้สองวงเสร็จปุ๊บให้เรามาอัพตรงนี้ครับเราจะได้ resistance minion นะครับก็เอาความถึก minion ก่อนนิดนึงนะครับแล้วไอ้พวกข้างล่างตรงเนี้ยเนี่ยที่ผมชี้เนี่ยเห็นไหมอันนี้ปล่อยไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยอัพที่หลังนะครับยังไม่ต้องอัพตอนนี้นะทีนี้นะครับก็ลามขึ้นมาครับขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เข้านี่ก่อนครับเข้าตรงเนี้ยแล้วมาอัพพวกตรงนี้ก่อนจะมีพวก max เลือดแล้วก็ลด damage physical อะไรต่างๆนะครับก็คือ minion ถึกขึ้นนั่นแหละก็ตรงเนี้ยเราจะเอาให้ minion ถึกขึ้นก่อนเพื่อที่มันจะได้เล่นได้ให้มันยืนได้ก่อนคือถ้ามันมี damage แล้วมันโดนสกิดแล้วตายมันเล่นไม่ได้ครับโอเคพอมาถึงตรงเนี้ยเสร็จอย่าพึ่งไปทางขวาสุดนะครับถ้าเราจะไปขวาสุดอ่ะก็แนะนำให้เอาตรงข้างล่างนะครับ max เลือดกับ resistance นะครับแต่ว่าไม่ต้องเอาวงใหญ่วงนี้นะมันยังไม่จำเป็นนะต้นเกมมันไม่เก่งถ้าเอาตรงเนี้ยตอนต้นเกมนะครับแล้วก็ขึ้นมานี่ครับปึ๊บต่อตรงเข้ามาแล้วก็เลี้ยวขวานะครับผมเลี้ยวขวามาเนี่ยเอาตรงเนี้ยเอาให้หมดเลยนะครับอ่าแต่ว่าตรงเลือดตรงเนี้ยที่ได้พวก max เลือดและได้พวก resistance เหมือนกันเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเก็บไว้พิจารณาได้นะคือเผื่อคุณเล่นไปถึงจุดที่คุณอัพตรงเนี้ยแล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ย minion เรามันก็ถึกมันก็ยังไม่ได้ตายซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นอยู่เนี่ยก็ยังไม่ต้องอัพพวกนี้นะครับไอ้พวกสีแดงๆเนี่ยยังไม่ต้องอัพอัพแค่ damage ยาวตรงไปเลยซึ่งอันนี้สำคัญมากนะต้องอัพมันจะลดค่าสปิริตของ minion แต่ละตัวที่เราใช้ให้เราเสก minion ได้เยอะขึ้นครับอันนี้อัพเลยประมาณนี้นะถ้าสมมุติว่า minion ถึกยังไม่ต้องอัพอันนี้ใช่ไหมแล้วต่อมาไปไหนต่ออ่ะเลี้ยวซ้ายมาครับซ้ายมาปุ๊บตรงเนี้ยเอาให้หมดเลยครับโคตรเก่งคืออันเนี้ยได้ minion damage ได้ minion damage ได้ minion damage แล้วก็ตรงปลายสุดเนี่ยจะได้อออ resistance นะครับธาตุทั้งหมดยี่สิบนะครับให้ minion แล้วก็ตรงนี้ก็จะได้ max เลือดให้ minion ยี่สิบห้าแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะได้ damage อีกยี่สิบห้านะครับคือเอาง่ายๆตรงเนี้ยมีครบเลยมี damage ถึกมีกันธาตุมีเลือดมีหมดเลยวงเนี้ยเอาให้หมดเลยครับโคตรดีพอเอาตรงนี้เสร็จปุ๊บเราจะเห็นว่าเรายื่นมานิดนึงเพื่อเอาช่องใส่ทุยเพื่อเอาช่องใส่ Jewel ใช่ไหมก็มันแค่ช่องเดียวคือมันแค่ point เดียวเราก็อัพมาเพื่อใส่ Jewel ได้มันก็คุ้มนะครับก็อัพมาเดิมนิดนึงจะได้ใส่ Jewel ได้นะครับแต่ส่วนเรื่อง Jewel เดี๋ยวผมเปิดให้ดูในเกมนะเดี๋ยวนึกภาพไม่ออกว่ามันต้องเขียนว่าประมาณไหนนะครับเดี๋ยวถ้าผมพูดไปเดี๋ยวเดี๋ยวงงนะครับจากนั้นนะครับพอเราอัพตรงนี้หมดแล้วเนี่ยอ่ะเราก็อาจจะกลับมาอัพตรงนี้ผมว่ามัน minion เราก็น่าจะถึกขึ้นละหมายถึงว่ามันแบบ minion เราต้องการความถึกเพิ่มขึ้นแล้วก็อัพตรงนี้ไปหน่อยนะครับผมแล้วก็ลงมาปุ๊บตรงยาวมาก่อนนะครับไอ้วงนี้ก็ยังไม่ต้องเอาก็ได้นะครับอ่ะตรงยาวมาปุ๊บลงมาตรงนี้ครับนี่แล้วก็รวบตรงนี้ให้หมดเลยได้เป็น damage ครับส่วนใหญ่เป็น damage เป็นตีแม่นแล้วก็เป็นเลือดนะครับผม อ่าพอเราอัพตรงรวบตรงตรงนี้หมดแล้วเนี่ยให้เรานะครับเนี่ยตอนนี้เรา timing แล้วเราจะประมาณอัพได้แล้วคือเราน่าจะมีอัตราคีแล้วก็มีอะไรต่างๆ พร้อมที่จะยิงติดคีแล้วเราก็มาอัพตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็ได้ damage นะครับอันนี้ก็เป็น damage extra chaos เสริมเข้าไปนะครับไม่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากหรอกแต่ว่าเราอัพเพราะว่ามันเป็น node ใหญ่แล้วมันก็ได้ chaos resistance ด้วยมันก็คุ้มนะครับแล้วก็ต่อตรงขึ้นมาครับตรงนี้ปุ๊บเราจะได้อย่างนี้ deal damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อัตราคีเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์เราเล่นเป็น minion คีด้วยนะซึ่งนะครับถ้าใครอยากได้เพิ่ม เอานี้เพิ่มก็ได้นะ ไม่แย่เอาอีก สองอันนะเป็น damage bonus คีนะครับอันนี้คือคีแรงรวมกันก็ได้ สามสิบ นะวงนี้ไม่ต้องเอานะไม่ได้ใช้ คือส่วนใหญ่มันตีโดนอยู่แล้วล่ะ ถ้าใครรู้สึกว่า minion ตัวเองตีไม่โดนก็อัพได้ แต่ว่าผมว่าผมว่ามันตีโดนอยู่แล้วนะ ผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ตีแย่ขนาดนั้นนะครับ ก็เลยไม่ได้อัพ แล้วก็มาตรงนี้ครับผมด้านขวา ตรงนี้ก็จะได้เป็น Chaos Resistance แล้วก็กัน Resistance ทั้งหมดนะครับผมก็อัพไปอีกนะครับให้ minion เรากัน Resistance ตัน แล้วก็เลือดเยอะอย่าง minion ผมเนี่ยกัน Resistance ทุกอย่างตันนะ มีแค่ Chaos ที่ไม่ตันได้ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ด้วย เพราะว่ามันเกิน max ได้นะครับจากการที่เราอัพนู่นอัพนี่นะ แล้วก็มีเลือดอยู่หมื่นหนึ่งซึ่งมันก็ค่อนข้างถึกเลยตอนนี้พอเราทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็กลับมาอัพวงนี้ครับที่เราตอนแรกไม่ได้อัพข้างล่างเนี่ยเราก็มาอัพนะครับเนี่ยมี minion เกิดไวมี damage แต่ว่าวงเนี่ยไอวงสุดท้ายเนี่ยถ้าใครไม่ได้เล่นตัวแบบ Storm Mage อะไรพวกเนี้ยคือไม่ได้เล่นตัวที่ไล่เวทอ่ะก็ไม่ต้องอัพนะครับแต่ว่าคือสุดท้ายมันต้องเล่นแหละ ถ้าสมมุติว่าบิวมันแบบไปสุดจริงๆอ่ะก็มันก็จะอัพนะครับแต่ว่าของผมมันยังไม่สุดใช่ไหมไม่ได้เล่นผมก็เลยจะยังไม่ได้อัพอ่ะแต่ผมติ๊กไว้ให้แล้วกัน ก็ถือว่าอธิบายตรงนี้ให้เข้าใจตรงกันนะครับ เสร็จแล้วมันก็ไม่มีอะไรแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ทีเนี้ยมันก็จะเหลือ point ใช่ไหมถามว่าเอาเหลือ point พี่อัพอะไรดี ก็ถ้าเราอยากได้ความถึกตัวเราเพิ่มนะครับ ก็อัพอย่างนี้ เราก็จะได้พวกอ่า energy shield นะครับ คือเราเล่นเป็น energy shield อยู่แล้วล่ะเนี่ยอัพอย่างเงี้ยเราเนี่ยเราก็ได้ energy shield มาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่าอัพไปนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากได้ node นี้เราก็เชื่อมสร้อยเอานะครับ แต่ผมว่าไม่ต้องก็ได้ ทีนี้ถามว่าเชื่อมสร้อยเชื่อม node ไหนดีครับ เออเอาจริงๆ อันนี้ผมก็คิดไม่ออกนะทุกทุกคนอาจจะมี node ในใจอยู่แล้วล่ะผมว่าอันนี้ผมให้ทุกคนเลือกเองเลยก็ได้คือแต่ถ้าเป็นผมผมน่าจะเลือก Energy Shield นะ คือหา Energy Shield ดีๆสักอันหนึ่งแล้วก็เชื่อมสร้อยใส่มันนะครับ โอเคมาดูที่ของใส่นะครับไอ้พวกของใส่เนี่ยผมก็ใส่ไม่สุดนะเพราะว่าเราใช้งบกันประหยัดเนาะก็แต่ละ build ที่ผมทำมันจะไม่ถึงหนึ่ง ดี วาย ใช่ไหมแต่เดี๋ยวผมจะบอกแล้วกันว่าถ้าจะดันขึ้นเนี่ยมันต้องยังไงนะครับ คือก็เริ่มจากตรงไหนก่อนดี ไอช่อง สอง ที่เป็นโล่นี่อันนี้ก็ใช้ได้นะฮะนี่ผมเอามาเผื่อๆเฉยเพราะมันได้สปิริตห้าสิบนะเผื่อใครอยากได้จำนวน minion นะแต่ว่าถ้าเอาแรงจริงๆเนี่ยตอนตีบอสเนี่ยแบบนี้จะแรงกว่านะครับคือเอาง่ายๆว่าไอ้โล่เนี่ยเราเอาไว้สลับตอนตีมอนปกติก็ได้เพราะตีมอนปกติมันไม่ต้องการแรงขนาดนั้นคือมอนมันก็ตายแล้วเราจะถือโล่มาเพื่อความถึกแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็หาอะไรแบบเพิ่มเลเวล minion อะไรเพื่อปกติมาใส่นะแต่ว่าผมไม่ได้ใส่เพราะว่าขี้เกียจ <laughs> นะครับโอเคอธิบายก่อนนะมือแรกที่เราใช้ตีบอสนะครับก็จะเป็นอ่าของ unique นะครับจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเป็นกระบองเออประมาณนั้นนะมันเขียนคำว่าคลับนะตามที่เห็นนะครับคือปกติถ้าสุดกว่านี้เนี่ยตรงเลเวล minion เห็นไหมครับของผมเป็นบวกสองคือมันได้สูงสุดบวกสามนะก็หาบวกสามมาใช้นะครับผมก็แค่นั้นก็พอแล้วนะครับก็จะได้ดีกว่านี้นะครับผมทีนี้อีกข้างหนึ่งก็อันนี้แนะนำนะเป็นคาถาอะไรก็ได้ขอแค่ stat ประมาณเนี้ยได้หมดเลยนะครับก็คืออ่าจะต้องเป็น เพื่อนนะครับหรือว่า minion คือปกติแล้วเวลาเราบวกให้เพื่อนหรือ minion เนี่ยเราต้องใช้อันนี้นะที่มันเขียนว่าอะไรนะครับที่แปลว่าพันธมิตรนะครับซึ่งพันธมิตรในที่นี้รวมถึง player แล้วก็ minion ด้วยนะครับเราจะใช้อันนี้นะเพิ่ม damage ให้ minion ผมจะพูดคำว่ามันเพิ่ม damage ให้ minion แล้วกันนะถึงมันจะเพิ่มให้ผู้เล่นด้วยก็เถอะเพื่อให้เข้าใจตรงกันเอาง่ายๆเลยผมขอพูดคำว่าเพิ่ม damage ให้ minion นะโอเคไหมอ่าที่เราต้องหานะครับก็คือเพิ่ม damage ให้ minion นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็ได้ก็ดีนะครับผมว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันก็เยอะแล้วบางคนใช้ไม่ถึงด้วยซ้ำแต่ถ้ายิ่งมีเยอะได้ก็ยิ่งดีครับ minion เราจะได้เก่งครับบรรทัดต่อมาคือเป็นการ add base physical นะครับผมให้ minion เรา ถ้าใครเล่นตัว skeleton หรือตัวที่เป็นกายภาพ ซึ่งตัวที่เป็นกายภาพที่คุณจะเล่นน่ะมันน่าจะมีแค่ สองตัวก็คือ skeleton ไม่ก็ตัวบุยอ่ะแล้วก็ไอตัวริเวอร์อีกตัวหนึ่งที่เป็นแบบตัวถือขวานคู่นะครับอ่าพวกนี้จะเป็นตัวกายภาพที่เราเล่นนะครับ ก็จะต้องมีอันนี้นะครับ คือถ้ามีก็ดีมันเป็นการ add base physical เข้าไปตรงๆนะครับ ซึ่ง add base เข้าไปมันก็ดีอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าถ้า base เรายิ่งเยอะอะไรที่อะไรก็ตามที่เราแบบใส่ support gem ใส่นู่นใส่นี่คูณ base เป็นเปอร์เซ็นต์เงี้ยก็มันก็จะเยอะขึ้นนะครับผมก็จะทำให้แรงขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้ได้ attack speed อีก แปดเปอร์เซ็นต์ใครหาได้เยอะกว่านี้ก็เต็มที่เลยสาม op เนี่ยคือค่อนข้างลงตัวนะค่อนข้างดี หรือถ้าสมมุติว่าเพิ่มงบแล้วแบบมันมีได้มากกว่านี้อาจจะเป็นแบบโอกาสติด cri damage cri อะไรพวกนี้ก็ว่าไปนะครับเต็มเต็มที่เลยได้หมดเลย แล้วก็เลเวล minion บวกสี่นะครับซึ่งจริงๆมันได้สูงสุดบวกห้าเพราะฉะนั้นก็ใครงบเยอะจัดไปบวกห้านะครับเก่งขึ้นแน่นอน ถ้าสองอันนี้เนี่ยเป็นบวกแบบสามอันนี้เป็นบวกห้าเนี่ยเราก็ได้เพิ่มขึ้นอีกสองเวลนะซึ่งถ้าขึ้นอีกสองเวลเนี่ย damage น่าจะขึ้นมา ห้าพันนะครับรวมกับทั้งหมดที่เราบวกไปนะครับค่อนข้างเยอะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมว่าเรื่อง damage ผมโชว์ให้ดูกันดีกว่า ตอนนี้ minion ผมนะครับตีอยู่ที่ตัวละ หมื่นแปดพัน นะครับแต่ว่า ดี พี เอส เป็น หมื่นเก้าพัน เพราะว่ามันจริงๆมันตีเร็วนะมันตีเร็วมากกว่าหนึ่งวินะครับแต่แต่มันดอกละ หมื่นแปดพัน อ่ะแต่ผมตีไป หมื่นเก้าพัน ก็ได้เพราะเราก็ดูที่ ดี พี เอส อยู่แล้วถูกป่ะเราต้องนับที่มันตีเร็วด้วยนะครับผมซึ่งนะครับ หมื่นเก้าพัน ถ้าสมมุติว่าเราได้ของสุดกว่านี้เนี่ยตรงเนี้ยผมมองว่ามันดันได้ถึงประมาณ สี่หมื่น ห้าหมื่น หรือไม่ก็เกือบแสนนะครับซึ่งมองว่าถึงถึงได้แน่นอนจากที่ผมรู้สึกนะแต่คืองบประหยัดอะเราได้แค่เนี้ยก็อย่างที่คุณเห็นในคลิปผมว่าโอเคละอ่านะครับส่วนที่สำคัญคือสองชิ้นนี้แล้วนะครับชิ้นต่อไปนะครับก็คือหัวหัวเนี่ยมีเลเวล minion สูงสุดน่าจะบวกสามเหมือนกันมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็ถ้าใครหาได้ก็หาบวกสามมานะครับหรือไม่ก็บวกสองอาจจะสูงสุดแล้วก็ได้ผมอาจจะจำผิดนะครับแต่ว่าสร้อยเนี่ยอันนี้แน่นอนมีถึงบวกสามนะครับสร้อยผมก็เป็นแค่บวกสองก็หาเลเวล minion บวกสองมานะครับที่จำเป็นนะครับส่วนเรื่องอื่นพวก resistance อะไรพวกเนี้ยอันนี้คือตามแต่ที่คุณต้องการนะคุณอยากได้ resistance อะไรก็ทำทุกอย่างให้มันเจ็ดห้านั่นแหละคือใส่ตามผมเป๊ะๆก็คงไม่ได้หรอกเพราะ resistance เราแต่ละชิ้นไม่เท่ากันนะแต่ว่าผมจะบอกที่สำคัญนะก็คือ op บวกเลเวลนะครับผมจำไม่ได้นะว่าหัวมีบวกสามหรือเปล่าแต่สร้อยมีบวกสามแน่ๆเนี่ยก็ถ้าเอาสุดก็หามานะครับแหวนไม่สำคัญนะแหวนเป็นพวกบวก resistance นะครับผมถุงมือก็ไม่สำคัญเหมือนกันเป็นพวกบวก resistance เข็มขัดไม่สำคัญนะครับรองเท้าก็ไม่สำคัญหาปกติเลยอะไรพวกนี้อยากได้ op อะไรหาเลย เสื้อนะครับจะว่าไม่สำคัญก็ไม่สำคัญเพราะว่าเล่นจริงๆเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องใช้เสื้อตัวนี้ก็ได้ ถ้าใครอยากได้ถึกนะครับคือผมใช้เพราะว่าผมบ้าพลังเฉยๆนะครับคือเสื้อตัวนี้จะได้สปิริตมาอีกร้อยสิบแปดนะครับผมแต่จะทำให้ไอ้โบนัส mana เนี่ยไอ้ maximum mana ของเราเนี่ยมันแบบเหมือนถูกจำกัดอยู่นะครับซึ่งมันก็ทำให้มีปัญหาเรื่อง mana ถ้าถ้าเราถอดซะ มัน mana ผมกลายเป็นพันสี่อะถ้าผมถอดอะเห็นปะก็นั่นแหละคือเหมือนมันจะไม่นับโบนัสอะเออก็นะครับผมเลยมองว่านั่นแหละมันไม่จำเป็นก็ได้คือผมแค่บ้าๆแค่นั้นเองเลยอยากได้อยากได้ minion เยอะๆอยากมีแบบอยากมี minion แบบล้อมรอบตัวอะไรเงี้ยเออคนดีมีพระมีผีคุมตนนะแต่ผมมีผีคุมตนอะไรเงี้ยผมก็อยากได้จำนวน minion เยอะซึ่งนะครับก็พูดตามความเป็นจริงเลยคือมันไม่ใช่ชิ้นที่สำคัญนะครับถ้าใครไม่อยากได้ก็แค่ใส่เสื้อที่มันปกติก็คือก็ได้ damage ไม่ใช่ได้ damage ผู้ผิดได้เลือดได้เกราะได้อะไรพวกนี้ก็คือเหมือนชิ้นอื่นเลยเพราะฉะนั้นถ้าสรุปคร่าวๆนะครับชิ้นที่สำคัญจริงๆมันก็มีแค่อาวุธสองข้างแล้วก็หัวแล้วก็สร้อยแล้วก็ไอโล่อันนี้ที่คุณจะจะเอามาสลับเปลี่ยนนะครับแค่แค่แค่นี้เองที่เหลือก็เป็นพวก stat อื่นๆแบบทั่วไปที่คุณอยากได้เลือดอยากได้ energy shield อยากได้อะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ผมลืมบอกไอ้อันเนี้ยอาวุธเนี่ยมันจะฝังได้ใช่ไหมถ้าเป็นไปได้นะคุณต้องฝัง Soul Core นะครับ Soul Core ที่เพิ่มสปิริตนะครับคุณฝังไปสองเม็ดมันจะได้สปิริตอีกประมาณน่าจะสามสิบมั้งซึ่งคุณจะเสก minion ได้อีกหนึ่งตัวนะครับผมถ้าคุณมีงบนะก็ฝัง Soul Core นั้นนะพี่ได้สปิริตมันชื่อเอสปาก้าอะไรสักอย่างอะประมาณนั้น Soul Core of เอสปาก้านะครับผมอ่าส่วนสามว่าพวกเสื้อเจาะอะไรอันนี้ก็เหมือนกันนะคือพวกเสื้อนี่ก็ตามแต่ที่คุณต้องการนะคุณจะเจาะ resistance chaos คุณจะเจาะ resistance อะไรแล้วแต่เลยเอาที่คุณขาดนะครับเต็มที่ที่ผมไม่ได้บอกเนี่ยคือมันไม่สำคัญนะมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ build นะครับผมก็เลยจะไม่ได้บอกนะอ่าผมจะลงลึกแค่อันที่มันสำคัญนะครับก็อย่างเนี่ยอาวุธสองข้างหัวแล้วก็สร้อยใช่ไหมผมก็จะบอกว่าต้องหาอะไรนะครับผมอันอื่นที่มันแบบผ่านๆเร็วๆเนี่ยยังทำไมผมพี่ทำไมพี่ไม่บอกครับพี่ใช้ยาอะไรทำไมพี่ไม่บอกพี่ใช้ mana อะไรคืออยากใช้อะไรก็ใช้ <laughs> อันไหนเพิ่มเยอะก็เอาอันนั้นอันไหนถูกใจก็เอามันไม่ได้สำคัญไงเอออันนี้ก็เลยไม่ได้พูดเข้าใจปะประมาณนี้โอเคต่อไปจะเป็นเรื่อง skill กับ support gem นะครับอันนี้เป็น skill ของคาถานะซึ่งผมก็ไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันนะก็ปล่อยมันทำออร่าไปออร่าที่มันทำก็คือได้กันสายฟ้า resistance นะครับซึ่งก็ก็ไม่จำเป็นปกติ minion เราก็มีเต็มอยู่แล้วถึงไม่มีคาถานี้นะก็ปล่อยปล่อยแม่งไปครับไม่มีอะไรอ่ะมาดูที่เราใช้จริงๆนะครับคือในเนี้ยผมใส่ Skeleton Boots มาด้วยเพราะเอาไว้เล่นช่วงต้นเกมนะช่วงต้นเกมเนี่ยไอ้ธนูเนี่ยมันเคลียร์ไม่ค่อยเก่งผมเลยต้องใส่ Skeleton Boots มาเคลียร์มอนตัวเล็กนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องใช้แล้วเพราะธนูมันเก่งละเออก็เลยมันก็แต่ผมก็ใส่คาไว้อย่างเงี้ยเลยนะก็นะครับใครจะมาใช้แบบผมก็ได้อ่ะที่สำคัญที่สุดนะครับ Skeleton Sniper นะครับผมอ่ามาดูกันว่าใส่อะไรบ้างถ้าเจาะได้ห้าช่องเดี๋ยวผมก็จะบอกว่าใส่อะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเตรียมของก่อนเดี๋ยวผมจะต้องอธิบายด้วยบางอย่างนะครับอ่ะถ้าเรามีห้าช่อง สมมุติว่าเราเจาะได้ห้าช่องนะของผมงบประหยัดไงเลยไม่เจาะห้าช่องโอเคไหมสมมุติว่าคนอื่นอยากดันสุดนะครับก็เจาะห้าช่องมาให้เราใส่อันนี้นะครับตอนตีบอสนะตอนตีบอสให้เราใส่ level minion บวกหนึ่งเข้าไปนะครับจริงๆตอนไม่ตีบอสก็ก็ก็ใส่นะครับเพราะว่าอันที่ผมจะเอาออกเนี่ยคือจะเป็นไอตีเร็วนะครับไม่ใช่ level minion นะครับผมถ้าสมมุติว่าตอนตีมอนปกติผมจะเอาไอตีเร็วออกแล้วก็ใส่ chain เข้าไปนะครับ chain เนี่ยจะทำให้เวลาที่เรายิงหนึ่งนัดนะครับมันจะชิ่งไปหาอีกตัวหนึ่งได้แต่ว่า damage อ่ะจะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือลดตั้งแต่ยิงนัดแรกเลยนะไม่ได้ลดตอนชิ่งด้วยนะแต่เนี่ยอ่าผมใส่ไปตอนแรกมัน หมื่นเก้าพัน ใช่ป่ะ damage ผมน่าจะเหลือก็น่าจะเหลือ แปดพัน เจ็ดพัน เนี่ยเลย เจ็ดพันห้าร้อย อะไรเห็นไหม ดี พี เอส มันก็ลดไปจากตีเร็วที่หายไปด้วยแล้วก็ลดจากอันนี้ที่โดนลด damage ด้วยถามว่าพี่ครับมันดียังไงเพราะว่าเรายิงแล้วสมมติมันชิ่งไปใช่ป่ะมันก็ไม่ต่างกับเรายิงนัดหนึ่งแล้วแรงใช่ไหมคือ late game อ่ะถ้าสมมติ damage คุณเยอะพอเยอะพอที่ว่าหมายถึงว่าต่อให้ลดแล้วคุณก็ยังยิงแม่งนัดเดียวตายอยู่ดีอ่ะสำหรับมอนบางตัวนะเพราะฉะนั้นการที่คุณชิ่งไปเท่ากับคุณยิงนัดเดียวคุณได้ได้ได้สอง kill นะถูกป่ะ อ่าถ้า damage คุณเยอะถึงขนาดนั้นอะแต่ถ้า late game damage เราเยอะไปแล้วเราไม่ใส่ชิ่ง เรายิงนัดเดียวเราก็ได้ kill เดียว สมมุติว่ายิงนัดหนึ่งตายเหมือนกัน เออลดลด damage แล้วยิงยิงนัดหนึ่งตายอยู่ก็เท่ากับใส่อันนี้ยิงนัดหนึ่งก็ได้สอง kill get ปะเออเพราะนั้นนะครับ late game เก่งๆ ถ้าคุณเก่งแล้วเนี่ยเอาอันนี้มาใส่มันจะเคลียร์มอนได้เร็วขึ้นนะครับมันจะแบบหนึ่งนัดสอง kill นะครับแต่ว่าถ้าตอนตีบอสก็ถอดออกซะเพราะบอสมันมีตัวเดียวเราไม่ต้องอยากให้มันชิ่งอะไรอยู่แล้วเราใส่Martial Tempo ไปแล้วเจาะรูห้าก็ใส่อันนี้เข้าไป ประมาณนี้เล่นอันนี้นะครับผม ทีนี้อ่ะ support gem อะไรบ้างนะครับ ก็เป็น Martial Tempo นะครับ ตีเร็ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Brutality ตี Physical สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าจะทำ damage Chaos ไม่ได้ทำ damage ธาตุไม่ได้อ่ามันดีไหมคือมันดี เพราะว่า skeleton เราอะเราไม่มี damage ธาตุอยู่แล้ว เราไม่ได้ทำ damage Chaos ไม่ได้ทำ damage element อยู่แล้วนะครับผมเราก็เพิ่ม physical ไปเลย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เต็มๆมันเป็น physical แล้วก็อันนี้นะที่เพิ่ม maximum physical damage เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ดีมาก เพราะว่าอันเนี้ยมันคูณรวมทั้งหมดเลย เพราะว่ามันมันมันเป็น maximum เออมันเลยคูณแบบตัว maximum อ่ะมันไม่ได้คูณแค่ base คือ brutality มัน สามสิบห้า ก็จริง แต่ว่าถ้าเราถอด brutality ออกนะครับ damage จะเหลือ หมื่นสี่พัน ใช่ไหมลดไป ห้าพัน แต่ถ้าถอดอันเนี้ยออกอ่ะ เหลือ หมื่นสามพัน นะลดเยอะกว่า brutality นะถามว่าทำไมลดเยอะกว่าเอาพี่มันแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เอง brutality สามสิบห้าทำไม brutality แบบว่าเออมันถอดแล้วลด damage ได้น้อยกว่า ก็อย่างที่บอกนะครับ อันนี้มันเป็น maximum นะครับ คือมันคูณแบบคูณภาพรวมนะครับผมซึ่งผมก็ไม่ได้ชัวร์มากว่ามันคูณแบบเป๊ะๆยังไงนะครับผมก็ยังไม่ได้ไป test แบบทดลองนะแต่ที่ผมเข้าใจคืออย่างนั้นนะคือคือมันคูณแบบทั้งหมดนะครับแต่ถ้าเป็น brutality คือมันคูณกับ base คือ base เริ่มต้นของ minion คุณอะเออถ้า base คุณน้อย brutality มันก็กากนะครับถ้า base เยอะ brutality มันก็เก่ง อันต่อไปนะครับก็ minion คุณจะรับ damage มากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่จะตีแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็เยอะนะครับผมถอดไปเนี่ยก็เหมือนเกือบเท่า brutality อันหนึ่งเลย ไอ้บวก level minion หนึ่งนี่ก็คงไม่ต้องอธิบายนะก็คือ minion คุณเพิ่มเลเวลขึ้นหนึ่งคือมันก็เก่งขึ้นเป็นภาพรวมนั่นแหละครับ chain ก็ตามที่อธิบายไปที่เอาไว้เปลี่ยนตอนตีมอนนะครับประมาณนี้อ่ะไม่มีอะไรจบกันแล้วนะครับที่ Skeleton Sniper นะครับต่อไปจะเป็น Eye of Winter นะครับ Eye of Winter ใช้ทำอะไรอ่า Eye of Winter เนี่ยความสามารถมันคือเราไม่ได้มาเอา damage นะเราปล่อยไปมันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยเป็นสะเก็ดน้ำแข็งเหมือนกับที่มอนใช้นั่นแหละ ความสามารถมันคือตัดเรื่อง damage เรื่องอื่นออกไปเลยนะ เพราะเราไม่บิวมันให้เอา damage อยู่แล้ว สิ่งที่เราใช้จากมันคือนะครับ critical weakness นะครับ critical weakness เนี่ยความสามารถของเขาคือถ้าสมมุติว่าเราปล่อยไปเนี่ยแล้วมันติด stack เนี่ยแต่ละ stack เนี่ยจะทำให้เราตีตัวนั้นติดคีง่ายขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่ง stack นะครับ ซึ่งติดได้สูงสุด ยี่สิบ stack นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าติดสองสูงสุด ยี่สิบ stack ก็คือคุณตีคีง่ายขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์เวลาที่คุณไปตีตัวนั้นนะครับ minion skeleton เนี่ยผม build cri มาด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นอัตรา cri อยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ดห้า ซึ่งมันก็เยอะแล้วนะ ถ้าเทียบกับจำนวนตัวมันมีตั้ง สิบหก ตัวช่วยกันยิงอะไรเงี้ย เออ สิบหก สิบสี่ ตัวช่วยกันยิง อ่า มี damage cri อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งเกือบ สามร้อย ก็ถือว่าเยอะนะครับผม แล้วเราปานี้เข้าไปอีกเนี่ยก็ได้อีกบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์จาก base นะครับผม ไม่รู้ว่าบวกจาก base หรือว่าบวกเข้าไปเลยนะ แต่ผมว่าน่าจะบวกจาก base นะ ถ้าบวกเข้าไปเลยผมว่าโกงไป หรือมันบวกเข้าไปเลยวะ เออ ก็ไม่แน่นะ อันนี้ ซึ่งก็ test ยากซะด้วยจะ test ยังไงวะ ก็นั่นแหละครับ เอาเป็นว่ายิงติดคีง่ายขึ้นแล้วกัน เราก็ปาปาไปอย่างเงี้ย ตอนปาใส่ตอนเราสู้บอสนะครับ สิ่งที่เราใช้ก็คืออ่าเพิ่มไล่เร็วนะครับให้มันไล่เร็วขึ้น แล้วก็ตอนที่เรา ปกติตอนที่เราเดินเนี่ยแล้วเราไล่เนี่ยเราก็จะเดินช้าใช่ไหมแต่อันเนี้ยเราใส่ mobility เข้าไปก็จะทำให้เราเดินได้เร็วขึ้นก็คือแบบเหมือนลดอ่าตอนไล่ครับตอนไล่ตอนเดินอ่ะเนี่ยทำให้เราแบบโยกได้บ่อยขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับแค่นี้เองไม่มีอะไรนะครับต่อไปเป็น Skeleton Cleric นะครับซึ่งถ้าใครมีจำนวน skeleton ที่เยอะมากพอแล้วเนี่ยคุณก็สามารถใช้ Skeleton Cleric ได้นะครับแบบเสกมันออกมาสักตัวหนึ่งเอามันมาชุบเพื่อนเอามันมา heal อะไรพวกนี้นะเวลาเพื่อนตายเนาะอ่าประมาณนี้ถ้ามีเวลก็อัพไปให้มันเวลสูงๆเลยนะครับ support gem ที่ใช้ปกติผมก็จะใส่ไอ้ไล่เร็วเนี่ยนะให้มันไล่แต่ว่าอันนี้ผมเอามาใส่นี่แทนแล้วจริงๆผมว่าก็ไม่ต้องใส่อะไรก็ได้ถ้าเอามันมา heal เฉยๆก็ได้เพราะผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะใส่อะไรพูดตามตรงนะครับแล้วก็ Bone Offering อันนี้ไม่ต้องใส่อะไรเลยนะครับเพราะว่ามันแทบไม่ได้ใช้เลยนานๆทีมันได้ใช้ความสามารถมันคือเวลาเราสังเวย minion ตัวหนึ่งนะครับจะมีเกาะกระดูกเนี่ยเกาะกระดูกพวกเนี้ยเป็นเศษกระดูกมาล้อมรอบ minion เรานะครับซึ่งถ้าสมมุติว่าเกาะมันโดนตีแตกเนี่ยมันก็จะระเบิดแล้วก็ทำ damage ครับก็คือเอามาแบบโดนกันไดเวลาคุณโดนไดเข้ามาเงี้ยแล้ว minion เราโดนตีเราเอาอันนี้มาเสกกระดูกขึ้นมานะครับช่วยแบบทำ damage แล้วก็แบบฆ่าตัวที่มาไดเนี่ยได้เร็วขึ้นเวลาเขาตีเกาะกระดูกเราแตกนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ซึ่งมันก็ไม่ค่อยได้กดหรอกอย่างที่บอกก็ปล่อยๆไปก็ได้ครับอันนี้นะ Pain Offering ที่เราใส่นะครับก็จะเป็นเพิ่มระยะเวลามันแล้วก็ลด mana ที่ใช้นะครับอธิบายนี้ก่อนเลยซึ่งมันก็จะเป็นเสาบูชายันเหมือนกันมันจะเป็นการเพิ่ม damage minion รอบๆแล้วก็เพิ่มตีเร็วนะครับซึ่งเพิ่มเยอะมากอ่ะผมยังไม่ได้โชว์ใช่ไหมตอนแรกเนี่ยไอตัว skeleton เราเนี่ยมันยิงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ใช่ไหมอ่ะเราจะเห็นว่ายิงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย นะครับถ้าสมมุติว่าเราบูชายันมันเข้าไปปุ๊บมันจะกลายเป็น สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับซึ่งเยอะมากเพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าก่อนที่คุณจะบูชายันนะถ้าคุณ build damage มันไปได้ถึง ห้าหมื่น หรือว่า หกหมื่น เจ็ดหมื่น เนี่ยคุณบูชายันทีนึงขึ้นแสนอยู่แล้วนะครับผมซึ่งตัวละแสนคุณมีสิบกว่าตัวก็หัวทิ่มอ่ะยิงทีนึงอันต่อไปก็เป็นลดเกราะกายภาพครับไม่มีอะไรเราใช้กันบ่อยอยู่แล้วพวก skill ตระกูล curse ลดเกราะที่เป็นวงกลมแบบนี้นะครับเราก็ใช้ตามธาตุที่เราใช้นะครับเราเป็นกายภาพก็ใช้กายภาพเป็น chaos ก็ใช้ chaos ถูกปะคุณเห็นผมใช้บ่อยๆอยู่แล้วล่ะมันดีนะครับผมที่ผมใส่ก็เหมือนเดิมเลยก็จะเป็นอ่าให้มัน tick ไวขึ้นครับให้วงเนี่ยมันออกมา tick ไวขึ้นแล้วก็อ่าเพิ่มคุณภาพ curse นะครับคือให้มันแรงขึ้นตอนนี้มันลดเกราะอยู่ที่ แปดพัน นะครับผมซึ่งไอ้ curse ตัวเนี้ยเราถอดไปเราก็ไม่เห็นนะเพราะว่ามันมันไม่ได้คำนวณตรงนี้ให้เรานะครับเนี่ยเราใส่ไปเราก็ไม่เห็นมันเพิ่มนะคือเราจะไปเห็นจริงๆคือตอนที่เราลดเกราะมอนนะครับเพราะงั้นก็นั่นแหละใส่ไปเพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณคิดเลขเอาก็ได้ง่ายๆนะครับผมก็จะลดไปได้หมื่นกว่านะครับซึ่งก็ถือว่าเยอะนะครับช่วยลดเกราะกายภาพให้ minion เราตีแรงขึ้นนะครับไม่มีอะไรแค่นี้เลยแล้วก็เป็น Enfeeble นะครับเป็นการลด damage มอนจริงๆอันนี้ผมใส่ผิดนะครับไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับคือถ้าใส่แล้วมัน tick ช้าลงแต่ว่าวงมันใหญ่ขึ้นนะครับแต่ว่าวงปกติเนี่ยมันก็ใหญ่พออยู่แล้วก็คุณให้มัน tick ปกติเลยก็ได้เราใช้แค่ส่วนใหญ่เราใช้แค่กับบอสนะครับเพราะว่าตัวธรรมดามันตายเร็วไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับคือเราจะลด damage บอสได้ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ให้บอสทำ damage ใส่ minion กับใส่เราได้เบาลงนะครับก็ก็กดบ้างก็ดีนะครับผมแล้วก็อันนี้ไม่ได้ใช้นะครับเอามาใส่ลอง damage อะไรพวกนี้เฉยอ่ะถอดออกไปนะครับเราเล่นเป็นตัว physical นะครับเล่นเป็น skeleton เราก็ไม่ได้ต้องใช้ตัวไฟเนาะหมดแล้วครับประมาณนี้ก็เป็น skill กับ support gem นะว่าทำอะไรได้บ้างเนาะตัวนี้น่าจะไม่มีคลิปสอนเล่นนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรพิเศษเวลาคุณเล่นก็ง่ายๆคุณตีบอสคุณก็ลดเกราะแล้วก็คุณก็เสยมันขึ้นเสาแล้วก็ปาเนี่ยปาเนี่ยรัวๆให้ minion เรายิงติดคีแค่นี้เองหน้าที่ของคุณนะครับแล้วก็ปาไอ้ลด damage อะไรพวกเนี้ยกดๆไปนะครับผม ซึ่งก็ไม่ได้มี trick อะไรมาก คือมันไม่มีหรือว่าผมไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอผมไม่รู้ก็ไม่มีคลิปสอนเล่นนะครับ อ่ามาถึงเรื่อง Jewel กันแล้วใช่ไหมที่ผมบอกว่ามันจะใส่ Jewel อะไรนะครับ ก็ Jewel ที่เราใช้เอาจริง ๆ มันมีดีกว่านี้นะ พวก Jewel ที่เป็นตระกูลแบบเพิ่ม Radiance ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนเคยเห็นหรือเปล่า คือจะเป็นแบบเหมือน Time Lost นะครับที่เพิ่ม Radiance แล้วแบบบวก damage minion อะไรพวกเนี้ยตาม node อะซึ่งถ้าคุณได้มานะ คุณเอามาฝังใส่ node นี้นะครับ เนี่ยคุณเอาฝังใส่ node ตรงนี้เลย คือมันจะขยายวง แล้วก็อะไรก็ตามนะครับที่เป็น node ที่มันแบบอยู่ในเงื่อนไขของมันเนี่ย คุณจะได้ damage เป็นแบบ per ต่อ node เลยอะซึ่งไอ้ node ตรงเนี้ยเราอัพเยอะนะครับ เพราะเราอัพทั้งตรงนี้ เราทั้งข้างล่าง แล้วเราอัพตรงมุมนี้ด้วยนะครับ นั่นแหละ ถ้าใครมีแต้มก็จะอัพพวกนี้ไปด้วยก็ได้ เพื่อให้ใช้กับ Jewel นั้นได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้แบบ minion เราตีแรงขึ้นเยอะมาก มันเป็น node ที่คุ้มมากของฝั่ง minion นะครับ ถ้าเป็น node ตรงอื่นก็ไม่ต้อง เพราะว่าเนี่ย Radiance มันจะไม่ถึง node มันอยู่ห่างจากตรงนี้เนี่ย แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้ใส่อันนั้น ซึ่งจริง ๆ มันควรใส่นะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเล่นบิวแพงยังไงก็ต้องใส่นะครับ อันอื่นถามว่าใส่อะไรนะครับ สิ่งที่เราจะเน้นคือมี สอง อย่างนะครับ ถ้าได้ สาม อย่างเลยก็ดีนะ ก็คือ increase damage นะครับให้ minion แล้วก็เพิ่ม critical bonus ให้ minion ถ้าอีกอันหนึ่งคุณเลือกได้ คุณเลือกเป็นโอกาสคริก็ได้ หรือตีเร็วก็ได้นะครับผม ถ้ามันมีนะ ถ้ามันไม่มีหรือว่ามันงบสูงไปหรือมันหายากมากจริงเนี่ย ก็ผมแนะนำสองอย่างนี้ก็คือเพิ่ม damage minion กับเพิ่ม damage ครินะครับผมเนี่ยใส่ไปให้หมดเลย แค่นี้นะครับ แค่สองแค่สองอย่างอันอื่นก็ช่างมันนะครับ ถ้ามันหาไม่ได้จริงๆนะครับก็ไม่เป็นไร โอเคนะครับ ประมาณนี้ทุกเม็ดก็จะเป็นอย่างนี้นะ เพิ่ม damage minion กับเพิ่ม damage คริแค่นี้นะครับผม โอเค ก็จบแล้วนะครับ อย่างที่บอกช่วงต้นเกมนะครับ แนะนำก็คือเล่น minion ตอนเวล ห้าสิบ หรือไม่ก็ สี่สิบ นะครับ อย่าไปเล่นเวลต่ำกว่านั้นคือมันอัพไม่ถึงแล้วมันค่อนข้างจะกากนะครับ เราจะเล่นไปสาย crossbow ก่อนก็ได้ที่มันอยู่ตรงเราเลย แล้วก็เล่นเป็นสายธนูที่อยู่ข้างๆ หรือว่าจะเล่นเป็นสายโทเทมของ Warrior ก็ได้ คือคุณถนัดเนี่ย คุณเคยเล่น Warrior มาก่อน เคยเล่น crossbow มาก่อน เคยเล่นธนูมาก่อน อะไรก็แล้วแต่คุณถนัดอันไหน คุณเล่นอันนั้นก่อนเลยให้มันผ่านไปได้นะครับ แต่ถ้าเป็นตรงอื่น ผมบอกว่าเอาพี่แล้วถ้าผมเล่น Monk มาก่อนไหวไหมคือผมว่าก็ไม่ไหวนะ เล่น Monk มาก่อนก็ดูไกลมากกว่าจะไปถึง Monk เนี่ย พี่ผมเล่น Sorcerer มาก่อน Sorcerer นี่ก็อยู่สายเดียวกับ minion เลย ผมว่าก็ไม่ไหวนะครับ ก็คงต้องเลือกสามอันนี้แหละที่ใกล้ๆที่มันพอเล่นผ่านได้ก่อนต้นเกมอยู่ใกล้ๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปละบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม